ถอยลง Water Box เพื่อให้การ burn ยางง่ายขึ้นครับ ยาง slick มันไม่มีดอกยางเพราะฉะนั้นมันจะลื่นมากถ้าโดนน้ำท้าย USA
สวยนะ
ครับ
ผมชอบนะบอลบกเนี่ย แล้วเขาเลี้ยงไอ้ตัวนั้นน่ะ
นะแมวยักษ์นะ
แมวยักษ์ไอ้ที่คอมีแผงอ่ะ ก็มีตัวหนึ่ง
โอ้โหมาดูครับในรุ่นนี้เร็วสุดคือ 8.7 ครับทำไว้โดยนันทวัฒน์วิจิตรเนตรครับ Art Auto Shop 8.7 บอลซิกนายจะทำได้เร็วกว่า 8.7 หรือเปล่า มาดูเฮ้ยดีว่ะ 86 โอ้โห 8945
ไปยกอะนะ ไม่ใช่ยกมันบ้วนตอนหลังนะดูควันบ้วน โอเค
8945
โปร 3,000 จบแล้วนะทีมงาน ต่อไปในรุ่นของ Pro Truck ครับ 3 คัน
บททักหรือ F55
F55 นะ
โอเค